จานวามีงานเช้าครับเลยใช้การบันทึกวิดีโอนะครับ ขอบคุณผู้บันทึกวิดีโอด้วยครับวันนี้พี่แดงน้ำเขียวนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับกฎหมายการทวงหนี้นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่สองกันยาสองห้าห้าแปดนะครับ กฎหมายตัวนี้เนี่ย นอกจากจะคุ้มครองการทวงหนี้ ที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ยังรวมถึงคุ้มยังรวมถึงหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับอาทิเช่น ไปซื้อหวยใต้ดินครับตอนนี้ใครที่ยังติดค้างเจ้ามืออยู่นะครับ นะครับก็นำเคล็ดนำทริคนี้ไปใช้ได้นะครับก็คือว่า เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยจะมาทวงถามทวงให้เราใช้หนี้เนี่ย มันก็มีกฎมีกติกาของมันนะครับซึ่งกำหนดเวลา ที่ เจ้ามือหวยใต้ดินสามารถทวงหนี้เราได้ก็คือ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คือแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม ส่วน วันหยุดนะครับก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ถามว่าถ้าฝ่าฝืนเนี่ย ถ้าโทรนอกเวลาดังกล่าวเนี่ยมีความผิดไหมก็จะก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีคำสั่งให้ระงับการกระทำนั้นถ้ายังการกระทำซ้ำไปอีกทีเนี่ย นะครับก็จะมีโทษปรับเป็นเงินเป็นทอง ไม่เกินแสนบาท และหากว่าการ ทวงถามหนี้นั้นใช้การทำร้ายร่างกายข่มขู่คุกคามเนี่ย ก็จะมีโทษจำคุกอยู่ด้วยนั่นก็คือโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาทห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ฝากไว้ด้วยครับเพจรู้กฎหมายในสามวิโดยจานวา วันนี้ สวัสดีครับ